สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางจีนภาคเช้านะครับ ประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคมนะครับสำหรับจีนเช้านี้เปิดที่ สองสองสอง สองสองสองเจ็ดห้า ครับ เปิดตองครับ เปิดตองเปิดเบิ้ลอ่าจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวก็ สักครู่กันดูแป๊บนึงครับ ก็ฝากไว้ครับใครชอบแนวทางของผมแล้วไม่อยากพลาดกดติดตามไว้นะครับและถ้ามีโฆษณาครับดูให้ด้วยนะครับ จีนเมื่อวันจันทร์ผมจำไม่ดีครับเมื่อวันจันทร์เปิดเบิ้ลเจ็ดเจ็ด หกศูนย์ครับปิดเจ็ดเจ็ดหกศูนย์ครับ โอกาสเบิ้ลปิดเบิ้ลคือปิดตัวของมันเองเป็นไปได้นะอย่าทิ้งนะครับเช้านี้ผมคิดว่าสองยังน่าจะยังอยู่ครับสำหรับขารูดรูดบนวิ่งล่างสองครับจัดสองไปนะครับสอง เนาะสองครับ สี่สอง ห้าห้า สี่สองห้าห้า เจ็ดสอง มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับมีโฆษณาดูให้ด้วยเจ็ดสองสองห้าครับเจ็ดสองสองห้า แล้วก็เจ็ดเจ็ด สองศูนย์ครับเจ็ดเจ็ดสองศูนย์ สี่เจ็ด อ่าฮะร้อยมาเจ็ดครับร้อยมาเจ็ด ส่วนมากสองมันจะมากับเจ็ดครับร้อยมาเจ็ด เจ็ดสี่สองเจ็ดห้าห้าเจ็ดสองสองไอ้เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสองห้า เจ็ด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 สองศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดอย่าลืมครับเจ็ดสองสองนะครับอย่าลืมสองสองลืมระวังระวังตัวเปิดแล้วกันเนาะก็เช้านี้สำหรับจีนเช้าเป็นด้วยประการฉะนี้ครับยังไงก็พิจารณาดีๆก่อนตามครับเนาะให้ดูเป็นแนวครับดูเป็นแนวชอบตามแล้วกันไม่ชอบผ่านครับเพราะสุดท้ายขึ้นอยู่กับท่านนะครับผมขอดูแป๊บนึงครับจีนคลิกที่ลบนะครับเปิดลบคลิกที่ลบ ถ้าขึ้นบวกเบาๆครับพูดได้แค่นั้นครับถ้าขึ้นบวกเบาๆเนาะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับผม